เอาละครับ สวัสดีครับ มาชมบรรยากาศ ที่นา นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงอีกสักครั้งหนึ่งครับผม นี่จะมาดูพื้นที่ในบริเวณที่เราจะ เฮ็ดนาข้าวกันนะครับ ข้าวเหนียวก็ดีข้าวหอมมะลิก็ดีแล้วแต่นะครับ นี่จะเป็นในส่วนของที่อยู่ด้านหลังในส่วนของสระหรือบ่อดินของเรานะครับ เห็นรถแมคโครครับกำลังทำการขุด นะครับ บ่อบริเวณพื้นที่ ขนาด1 ไร่นะครับผม ผมจะพาท่านมาดูบรรยากาศ ที่นาสักนิดนึงครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะทำนา ข้าวทั้งหมดเลยนะครับ ใช้พื้นที่รวมทั้งหมด ประมาณ7 ไร่นะครับผม